สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณไอคอน สยามนะครับ มายืนรับลม ยามค่ำคืนเนาะ ช่วงนี้ก็เวลา อาจจะมองเห็นไม่ชัดเนาะ 3 ทุ่มแล้ว ก็ กินข้าวปลาอาหารอะไรข้างในเสร็จก็เดินออกมา ชม แม่น้ำเจ้าพระยากับตึกสวยๆ แล้วก็ไฟแสงสี ต่างๆที่ประดับประดาในยามค่ำคืนของเมืองกรุงเทพนะครับ อันนี้ มันเป็นกระจกกั้นนะมันก็เลยสะท้อนอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เนี่ยครับจะมีโอ้สวยเนาะ วันนี้เป็นคืนที่เงียบสงบเนาะไม่ค่อยมีเรือ วิ่งผ่าน พุ่งผ่านสักเท่าไหร่ ในกล้องก็สว่างดีนะ สวยสวยสวย มาเมื่อไหร่ก็ ไม่เบื่อครับผม ยืนรับลมเย็นๆ สบายๆฝนก็ ไม่ตกด้วยวันนี้ ก็อากาศท้องฟ้าก็ คือ มีเมฆบ้างเป็นบางส่วน <laughs> ครับก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยครับผม เนี่ยครับกับตึกสูงๆเนี่ยโอ้โห สวยมาก ครับผมก็ ใครอยู่แถวนี้เนาะก็แวะมาได้เนาะครับผมกับ มายืนรับลมเย็นๆสบายๆนะครับ วันนี้ก็ ห้างก็จะปิดแล้ว ขอตัวไปก่อน ครับผมสวัสดีครับ ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศ แบบนี้เลย